ห้า พฤษภาช่อง ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ครับพบกันวันนี้เป็นวันที่ ห้า เดือน พฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับ อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ใช่ไหม <laughs> จำ อี พี ตัวเองไม่ได้ละ เอฟ ซี โอเคเนาะ เอฟ ซี อ่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยฮะไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าคุณพ่อคุณแม่ บรรดาพี่น้องลูกหลานชาวนักสะสม เอฟ ซี ฮะกลับมาพบกับช่องของ ป.ปลาเช่นเคยเนาะวันนี้เหรียญไม่เยอะพูดมากต้นคลิป <laughs> วันนี้มีเหรียญไม่มาก เอฟ ซี ฮะเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ มีกันแค่ประมาณนี้ ใครที่ดู อี พี ป.ปลามาขายเหรียญไม่ทัน เอฟ ซี ฮะบังเอิญท่านนั้นอ่ายังไม่เลิกงานใช่ไหมฮะ ยังไม่เลิกงานประจำ เอฟ ซี ฮะก็เลิกงานเมื่อไหร่ก็ลองลองลองดูนะฮะลองลองไลน์พูดคุยถามไถ่กับแอดมินได้นะว่ามีนั้นมีเหรียญนั้นเหรียญนี้บ้างไหมอะไรประมาณนั้นก็ไลน์มาหาแอดมินดูโอเคเนาะอ่ะ เพราะว่าบางทีบางคนยังไม่ทันเลิกจากงานประจำ เอฟ ซี ฮะอะไรประมาณนั้นก็น้องป.ปลาออก อี พี นั้นประมาณบ่ายโมงเก้านาทีใช่ไหมโอเคเนาะอ่ะไปเดี๋ยวป.ปลาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่า อี พี นี้น่าจะไม่นาน เอฟ ซี ฮะไปกันเร็วเลยเพราะเหรียญไม่เยอะ ด้านบนสุด เอฟ ซี ฮะ สภาพผ่านการใช้งานมีคราบนี่คือเหรียญห้าสตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อย ถ้าหากจะพูดถึงข้อมูลจำนวนการผลิตก็ประมาณหกล้านกว่าเหรียญ เอฟ ซี ฮะเหรียญมีคราบนะคราบเลยเอาง่ายๆว่าอยู่ในเกรด สี่ กันเลยทีเดียวนะใครอยากได้ฮะเหรียญละสองบาทเหรียญละสองบาทลองดูกันก่อน เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เหรียญละสองบาทเท่านั้นเองห้าสตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อย หลังจากนั้นขยับมาดู เอฟ ซี ฮะตรงนี้จะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อย ก็จัดอยู่กันในระบบเกรด C อะไรประมาณนั้นแหละ เอฟ ซี อ่ะเนาะให้ดูเอาใครอยากได้ฮะก็เหรียญละสองบาทเช่นเดียวกันเหรียญละสองบาทเช่นเดียวกัน โอเคนะฮะนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อย ลองจากห้าสตางค์ด้านบนเราขายเหรียญละสองบาทเท่ากันเลย เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้น เราลงมาดูฮะเหรียญชุดสตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อย แบบไม่มีหนึ่งบาทนะหนึ่งบาทอยู่ข้างล่างนี้ เอฟ ซี ฮะตรงนี้เป็นผ่านการใช้งานแต่สภาพเขาอ่าสวยกว่าเกรด C เล็กน้อยก็ดูเอา เอฟ ซี ฮะประมาณเนี้ยนะอ่ะใครอยากได้ฮะก็มีชุดนี้ก็จะมีห้าสตางค์ สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์ที่ผลิตน้อยจริงๆก็จะเป็นห้าสตางค์นะรองลงมาก็สิบสตางค์ปัจจุบันวันนี้ เอฟ ซี ฮะก็หาพบเจอกันได้ง่ายก็อย่าลืมเก็บห้าสตางค์กันก่อนนะ เอฟ ซี นะเพราะว่าหก หกล้านเหรียญถ้าเราจะเปรียบเทียบกับห้าสิบสตางค์และยี่สิบห้าสตางค์นั้นก็โอ้โห หกร้อย กว่าล้านเหรียญกับสี่ร้อยกว่าล้านเหรียญเลยฉะนั้นก็ลองลองดูแล้วกันนะอย่างห้าสตางค์แล้วก็สิบสตางค์จำนวนการผลิตเขาไม่เยอะอย่างสิบสตางค์น่าจะประมาณสิบสามล้านเหรียญก็ไกลกันมากเลยฉะนั้นหากใครไม่พร้อมที่จะเก็บนาเหรียญนี้เดียวๆใช่ไหมก็เก็บเป็นชุดหรือไม่ก็เลือกเก็บแบบนี้ก่อนก็ได้ เอฟ ซี เขาผลิตน้อยกว่าทั้งห้าสตางค์และสิบสตางค์โอเคเนาะชุดนี้ เอฟ ซี ฮะไปกันเลยผ่านการใช้งานชุดละสิบบาท หาไม่มีอีกแล้ว เอฟ ซี นะสภาพสภาพสวยกว่าเกรดสีด้านบนเป็นเกรดสีติดคราบโอเคเนาะอ่ะตรงนี้ฮะครบชุดสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยผ่านการใช้งานเรามีกันอยู่ประมาณ สามสี่ ชุด เอฟ ซี สี่ชุดมั้งอ่ะสี่ชุดนะเพราะว่าที่จัดไม่ได้จัดไม่ได้มากๆ เอฟ ซี ก็ติดติดปัญหาตรงห้าสตางค์นี่แหละเพราะห้าสตางค์เขาผลิตน้อยนะเขาผลิตน้อยกว่าถ้าจะเอาไม่สวยแบบนี้เกรดนี้มาลงตรงนี้ก็เราก็ต้องดูสภาพผิวด้วยเลยด้วย เอฟ ซี เอาละเนาะผ่านการใช้งานนะฮะชุดสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์ใครอยากได้ฮะผ่านการใช้งานนี่แหละแต่เขายังดูดีอยู่ เอฟ ซี ฮะชุดละสิบบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้น มาดูเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังแบบนี้ปะปาจำชื่อวาระแทบไม่หมดเลย เอฟ ซี ฮะเอาไม่ผ่านการใช้งานบวกเก่าเก็บ เอฟ ซี ฮะประมาณนี้แหละไม่ผ่านการใช้งานใครอยากได้ฮะเหรียญละสิบบาทเท่านั้นเองเหรียญละสิบบาทเท่านั้นเองนี่คือเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกหลังจากนั้นก็จะเป็นของสมเด็จย่าเหรียญหนึ่งแต่เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้น่าจะประมาณเหรียญละสิบ อืมประมาณเหรียญละสิบสองบาทนะมีอยู่เหรียญเดียวนะหนึ่งบาทที่ลึกเขาควายประมาณนี้แหละ เอฟ ซี นะแถวทั้งแถวนี้ก็เป็นสิบบาทหมดเว้นวรรคเหรียญนี้เหรียญเดียวขอสิบสองบาทแล้วกัน เอฟ ซี โอเคเนาะคงไม่บรรยายอะไรมากมายหลังจากนั้นขยับมาดูอ่ะ นี่คือชุดสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสภาพไม่ผ่านการใช้งานทั้งสองชุดเลยแต่ชุดนี้คำนวณแล้วชุดนี้สวยกว่าชุดนี้ ชุดนี้สวยกว่าชุดนี้ถึงจะเป็นไม่ผ่านการใช้งานก็เช่นเดียวกันก็ตาม เอฟ ซี ฮะ โอเคเนาะชุดนี้สามร้อยแปดสิบ ชุดนี้สี่ร้อยบาท ทำไมต้องแบบนี้ เอฟ ซี ฮะ ตราแผ่นดินเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินตรงนี้เขาไม่คมชัดตรงนี้คมชัดเต็มพิกัด ปะปาบอกแบบตรงๆแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี เวลาปะปารับเข้าถึงจะไม่ผ่านการใช้งานเหมือนกันก็ตามปะปาจะให้แอดมินสังเกตดูรายละเอียดของเหรียญด้วยโอเคเนาะจบละชุดละสามร้อยแปดสิบไม่ผ่านการใช้งานชุดแดงชุดน้ำเงิน เอฟ ซี ฮะสวยจัดเลยชุดละสี่ร้อยบาทก็เลือกเอา เอฟ ซี ไม่มีความเสียหายหรอกเพียงแต่ว่าต่างกันนะทางรายละเอียดของเหรียญเล็กน้อยจบละสามร้อยห้าสิบกับสี่ร้อย โอเคไหมหลังจากนั้น มาดูเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑ เอฟ ซี ฮะสภาพมีขาแว่นค่อนข้างคมชัดกันเลยทีเดียวนะไม่ใช่ขาแว่นเลือนลาง เอฟ ซี ฮะถ้าเลือนลางราคาก็จะไม่ถึงป่านนี้อันนี้เขาผ่านการใช้งานนั่นแหละแต่ขาแว่นเขาค่อนคมคัดคมชัดอยู่นะใครอยากได้ฮะเหรียญละสี่สิบบาทนะหรือไม่ก็ไปคุยกับแอดมินเอาโอเคเนาะอ่ะหนึ่งบาทพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดสภาพมีขาแว่นผ่านการใช้งานแต่ขาแว่นเขาคมชัดกันอยู่ เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะเหรียญละสี่สิบบาทหลังจากนั้นขยับมาดูชุดละสามร้ อย นี่คือเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนที่ได้รับความนิยมยังคงเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกันอยู่ เอฟ ซี ฮะก็ลองดูนะสภาพผ่านการใช้งานแต่ผิวเดิม สังเกตดูผิวเดิมนะฮะ เอฟ ซี ประมาณนี้แล้วขอบสวยขอบผ่านการใช้งานแต่ขอบค่อนข้างสมบูรณ์นะก็ประกอบไปด้วยปีสี่หนึ่งหายากอันดับสองแล้วก็มามาปีสี่สองใช่ไหมปีสามสี่ ปีห้าสามปีสี่สามปีสี่สี่แล้วก็ปีสี่ศูนย์ เอฟ ซี ฮะไม่แพงนะก็ขายกันแบบแทบจะตรงๆเลยแหละชุดนี้ก็แค่สามร้อยเท่านั้นเองโอเคไหมชุดละสามร้อยได้สภาพผิวขอบเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์ใน เอฟ ซี ผ่านการใช้งานก็จริงแต่ขอบค่อนข้างสมบูรณ์อ่ะปะปาบอกแค่นี้เนาะอ่ะหลังจากนั้น ขยับมาดู เอฟ ซี ฮะหนึ่งสตางค์รูหนึ่งสตางค์ทองแดง เอฟ ซี ฮะสตางค์รูทองแดงนะก็เป็นของรัชกาลที่เจ็ดปะปาได้ราชการช่วงนั้นได้รับมาประมาณสักห้าร้อยกว่าเหรียญ เอฟ ซี ฮะห้าร้อยเกือบหกร้อยเหรียญน่ะนะก็เป็นของรัชกาลที่เจ็ดราชการราชก็แยกออก เอฟ ซี ฮะก็เป็นรัชกาลที่เจ็ดซะส่วนใหญ่อ่ะใครอยากได้ฮะรัชกาลที่เจ็ด เอฟ ซี ฮะนี่คือ สตางค์รูทองแดงหนึ่งสตางค์รูทองแดงปีสองสี่หกเก้าสภาพ ถ้าบอกเลยสวยงาม นะปะปาบอกเลยฮะเป็นเหรียญเก่าเก็บใน เอฟ ซี ผ่านการใช้งานมันก็น่าจะผ่านน้อยมากเพราะลวดลายเขายังคมชัดอยู่เพียงแต่เขาอ่าถูกเก็บรวมกันไว้นะก็จะมีคราบแบบนี้เอาละเนาะเราก็รู้กันปนี้ใครอยากได้ฮะนะ ให้ไปเลยฮะ เอฟ ซี เหรียญละยี่สิบบาทยี่สิบบาทใช่ไหมหรือว่าเท่าไหร่เมื่อวานแอดมินขายเท่าไหร่สิบแปดหรือยี่สิบบาทไปถามแอดมินดูนะอ่ะปีสองสี่หกเก้าปีสองสี่เจ็ดศูนย์ของสมัยรัชกาลที่เจ็ดฮะสองปีนี้หลังจากนั้นก็จะเป็นปีสองสี่เจ็ดแปดรัชกาลที่แปด เอฟ ซี ฮะอ่ะก็สภาพผ่านการใช้งานกันอย่างนี้แหละ เอฟ ซี ก็ดูเอานะเอาน่าจะประมาณเหรียญละสิบแปดบาทใช่ไหม อ่ะก็ถือว่าต่ำสุดแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าค่อยว่ากันใหม่ชุดนี้จะหมดแล้ว เอฟ ซี นะชุดนี้จะหมดละก็เหรียญละสิบแปดบาทไปเลยทั้งสามทั้งสามชุดเลยเนี่ยอ่ะนะสามชุดเนี่ยเป็นเป็นปีนะ เอฟ ซี ปีหกเก้า สองสี่หกเก้านะสองสี่เจ็ดศูนย์ สองสี่เจ็ดแปดโอเคเนาะจบละหนึ่งสตางค์รูทองแดงเหรียญละสิบแปดบาทนี่แหละปะปาลืมเมื่อวานน่าจะปล่อยเดี๋ยวให้ไปเท่ากันก่อนนะเดี๋ยวนักสะสมเมื่อวานนี้จะเสียใจโอเควันนี้ให้เท่ากันไปก่อนถ้าหากเหรียญมาหมดแล้วเข้ามาน้อยกว่านี้ เอฟ ซี ปะปาก็จะขายยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรประมาณนั้นนะโอเคเนาะหลังจากนั้น มาดูเหรียญห้าสตางค์ เอฟ ซี ห้าสภาพผ่านการใช้งานมีคราบแบบเนี้ยอ่ะก็เหรียญไม่ค่อยสวยพูดได้ง่ายเลยนะก็มีของปีสองสี่หกสี่รัชกาลที่หก แล้วก็มีสองสี่หกเก้ารัชกาลที่เจ็ดใช่ไหมเนี่ยแล้วก็แปดศูนย์เหรียญหนึ่งรัชกาลที่แปดเอาสภาพชำรุดแบบนี้ เอฟ ซี ฮะบอกกันยังไงมีตำหนินั่นแหละนะมีตำหนิใครอยากได้เอาไปเลยนะเหรียญละห้าบาทเท่านั้นเอง เหรียญละห้าบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นนี่ห้าสตางค์นิกเกิลนะ เอฟ ซี นะโอเคเนาะหลังจากนั้นขยับมาดูของรัชกาลที่หก เอฟ ซี ฮะเรียงปีพศสามปีก็เป็นปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หกสิบสามและหกสิบสี่ ถ้าครบชุดราคาแพงมากปะปาบอกให้สตางค์รูถ้ามากันครบชุดเอาแค่ เอฟ ซี ฮะราชการเดี๋ยวครบชุดก็แพงแล้ว หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวปอปาทำรายการให้ดูวันนี้เราอยู่แค่นี้ก่อนเนาะ เอฟ ซี ฮะปีหกหนึ่งเขาหายากกว่าเท่าที่ปอปาได้เหรียญมาเยอะๆส่วนตัวนะฮะเดี๋ยวตามข้อมูลเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้เรามีชุดสามเหรียญสามปีพศ เอฟ ซี ฮะ หกสองใช่ไหมหกสามหกสี่ก็ขายกันแบบเพียวๆสบายๆเลย เอฟ ซี ฮะก็เหรียญละยี่สิบบาทเหรียญละยี่สิบบาท ชุดสามปีพศก็หกสิบบาทเท่านั้นเองผ่านการใช้งานอ่ะมีกี่กี่ชุดมีสองชุดมั้ง หนึ่งชุดสองชุดอ่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นขายเดี่ยวๆ เอฟ ซี ฮะปีสองสี่หกสามก็เหรียญละยี่สิบบาทนั่นแหละผ่านการใช้งานถ้าไม่ผ่านเก่าเก็บก็ว่ากันไปอันนี้เหรียญละยี่สิบบาทปีหกสาม สองสี่หกสามแล้วก็มีปีสองสี่หกสี่อันนี้เป็นสิบสตางค์นะ เอฟ ซี นะอ่ะก็ยี่สิบบาทเช่นเดียวกันผ่านการใช้งานโอเคเนาะเอาใครดูแล้วไม่เข้าใจก็รีคลิปกลับไปดู เอฟ ซี ฮะนะเพื่อความเข้าใจในราคาของเหรียญแล้วก็ดูสภาพผิวเหรียญด้วยผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะประมาณนี้หลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญ โสรสทองแดงโสรส เอฟ ซี ฮะใครอยากได้ใครอยากได้นี่คือเหรียญทองแดงโสรสนะเอาเอาไปทีละเหรียญเลยไหมอ่าทองแดงโสรสอ่าก็เหรียญอ่าผิวกร่อนเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยแต่ว่าก็หายากละเขาเสียอยู่จุดตรงนั้นแต่ลายลักษณ์ตัวหนังสือก็ยังคมชัดอยู่นะพระสยามเทวาธิราชก็ยังคมชัดอยู่แล้วก็เนี่ย เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เห็นไหมฮะอ่ะถ้าสภาพสวยจัดนี่ราคาแพงโสรสนี่ไม่ได้หากันง่ายๆใน เอฟ ซี ปะป๋าบอกเลยนะฮะเดี๋ยวนานไปก็จะเข้าใจเขาก็หายากเหมือนอ่าเหรียญทองแดงอัดทองแดงซีกอะไรประมาณนั้นแหละเอาทองแดงเสี้ยวนะอ่ะเหรียญมีชำรุด เอฟ ซี ฮะปะป๋าขอเหรียญละร้อยบาท เหรียญละหนึ่งร้อยบาทให้คุณค่าของเหรียญโบราณเล็กน้อยนะ เอฟ ซี เนาะอ่ะหรือใครคิดว่าไม่ชอบเหรียญนี้มีเหรียญใหม่ให้ดูไหมอ่ะโสรสมีมาเหรียญเดียวปะปาบอกแล้วโสรสปะปาหายากนะโอเค เอฟ ซี ฮะเอาเหรียญนี้หนึ่งร้อยบาทแล้วมาตรงนี้ เอฟ ซี ฮะ พอขยับมาเนี่ยทั้งสามเหรียญตรงเนี้ยจะเป็นเป็นเป็นอ่าพระสยามเทวาธิราชราคาอัดนะโสรสนี่เล็กสุดละแล้วก็ขยับมาราคาอัดซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ใหญ่ขึ้น เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ดูเอานะก็ประมาณนี้ ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพลิกให้ดูด้านหลังอ่ะแล้วก็มาดูด้านหน้ากันนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ยังถือว่าผ่านการใช้งานแล้วค่อนข้าง ก็ค่อนข้างจะ ไม่ถึงกับเหรียญแรกใช่ไหมราคาก็แตกต่างกันไปโอเคไหม เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใช่ใช่ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคือปะปาพยายามทำตามสภาพไหมแต่พอมาสองเหรียญใน เอฟ ซี ฮะ ผิวสวยเลยผ่านการใช้งานแต่ว่าดีกว่าเหรียญนี้ก็แล้วกันทั้งสองเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงเนาะปื๊ดเนี่ยคมชัดเห็นไหมอ่าผมมาดูเครื่องลาดเห็นเห็นไหม เอฟ ซี ถือว่าคมชัดเลยขอบเขิบยังสวยอยู่สวยเลยแหละ เอฟ ซี ฮะโอเคไหมอ่ะก็อยู่ที่สภาพนะ เอฟ ซี ฮะวันนี้ทั้งสองเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะอยู่ที่สภาพเหรียญละ เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทไปกันแบบสบายๆเอาวางลงขวางเฉยเลยสองร้อยห้าสิบบาท เอฟ ซี ฮะสองเหรียญนี้อัด อัดพระสยามเทวาธิราชสองเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเหรียญนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคเนาะหลังจากจบอัดจบยังยัง เอฟ ซี ฮะนะอันนี้เป็นตาพระสยามเทวาธิราชใช่ไหมอัดยังเหลืออยู่เหรียญนี้ฮะ เอฟ ซี ก็เป็นตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์นะตาจอปลอแบบนี้ด้านหลังเป็นช่อชัยพฤกษ์เหรียญนี้สวยผิวเดิมๆถือว่าเดิมผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะแต่ว่าค่อนข้างจะคมชัดนะแล้วก็ดูทีท่าว่านักสะสมเขาจะนิยมเหรียญนี้ด้วยในรูปแบบของตาจอปลอ เอฟ ซี ฮะเอาใครอยากได้ฮะจสหนึ่งสองสามหก ใครอยากได้เหรียญนี้ก็น่าจะประมาณเหรียญละอ่านี่สองร้อยห้าสิบใช่ไหมแน่นอนฮะเหรียญนี้ก็เขาสวยขอบก็ยังแน่นอยู่ เอฟ ซี ฮะประมาณนี้แหละขอบยังแน่นอยู่เนาะก็ดูเอาผ่านการใช้งานแต่ยังสมบูรณ์อยู่ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้สามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาท เอฟ ซี ฮะปกติราคาเนี่ยจะถึงสี่ร้อยกันเลยทีเดียวโอเคเนาะสามร้อยห้าสิบบาทเหรียญนี้หลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญละห้าร้อยบาท เอฟ ซี ฮะอันนี้มาเป็นเหรียญที่ขนาดใหญ่ขึ้นทองแดงเซี่ยวจสหนึ่งสองสามแปด เอฟ ซี ฮะ ใครอยากได้เหรียญนี้ก็ดูสภาพเอานะก็ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะเหรียญนี้ห้าร้อยบาทใครอยากได้ฮะสวยกว่านี้แน่นอนฮะราคาเขาสูงกว่านี้อยู่แล้วโอเคเนาะมาถึงเหรียญทองแดงเซี่ยว ตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์ใช่ไหมเอาใครอยากได้เหรียญนี้ห้าร้อยบาทวันนี้เสียงไม่ค่อยมี เอฟ ซี ฮะเสียงไม่ค่อยมี <laughs> วางไว้หลังจากนั้น เราขยับมาดูของรัชกาลที่ห้าอีกครั้ง เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญอ่าเฟืองหนึ่งไม่มีรอสออ่ะก็ผ่านการใช้งานสภาพแบบนี้ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ว่าปาบอกนะเหรียญเฟืองนี่ราคาแพงนะยิ่งสวยยิ่งแพงนะ เอฟ ซี นะแน่นอนก็เหมือนเล่นอื่นแหละนะแต่ว่าคำว่าเหรียญเฟืองเนี่ยโอ้โหราคาสุดๆไม่ใช่ธรรมดาเอาเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานมาแล้วใครอยากได้ เหรียญละ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองเหรียญละสี่ร้อยบาทดูสภาพเอา เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานถ้าไม่ผ่านการใช้งานอู้ยเหรียญสวยจัดๆนี่ราคาหลายพันบาทเลยนะหลายพันบาทที่เขาประมูลประเมินอะไรกันไว้ประมาณนั้นแหละนะแต่เรามาซื้อขายช่องจริงๆแล้วก็เหรียญที่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้สี่ร้อยบาทมีกันแค่เหรียญเดียวนะมีกันแค่เหรียญเดียวไม่รู้เมื่อไหร่จะเข้ามาอีก ไม่รู้เมื่อไหร่จะเข้ามาอีกเออแต่ว่ามี เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวว่าป่าจำให้ดูเดี๋ยวถ้าเกิดได้มานะนักสะสมเขาติดต่อมาเป็นรูปแบบของพระเศียรเอียงไงนะเขาติดต่อมากำลังตกลงราคากันอยู่โอเคไหมฮะเดี๋ยวให้ดูถ้าได้เข้ามาแล้วนะเหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานธรรมดาเหรียญเฟืองหนึ่ง ใครอยากได้ฮะไม่มีรสอเหรียญละสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาปิดท้ายรายการกันเลย เอฟ ซี ฮะ อี พี นี้มากันแบบสั้นๆไงปอปารู้สึกเจ็บคอนะอ่ะอันนี้เป็นของรัชกาลที่แปด ห้าสตางค์พระเศียรโตฮะเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะเอาใครอยากได้ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เหรียญละสองร้อยบาท เป็นเหรียญเนื้อดีบุกสมัยราชกาลที่แปด ห้าสตางค์รูปแบบพระเศียรโต เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ปอปามากันแบบสั้นๆสบายๆเลย เอฟ ซี ฮะขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านเลยฮะที่ให้เกียรติติดตามรับชมให้การสนับสนุนช่องของปอปามาตลอดเนาะปอปาก็ค่อยๆจะขยับฮะขยับขึ้นไปทีละเล็กละน้อยตามฐานคนแบ่งปันเหรียญมาฐานคนเข้ามาแบ่งนักสะสมเข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาโอเคเนาะรายการเนี่ยวันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เอฟ ซี ฮะปอปารู้ตัวแล้วปอปารู้สึกว่าจะอ่อนๆเพลียๆแรงเหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์โอเคนะซุ้มเสียงก็เหือดหายไปเหมือนจะเจ็บคอเล็กน้อยก็ทำรายการกันแค่นี้ก่อนเอาละเนาะจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเป็นคลิปวิดีโอครั้งแรกปอปามาขายเหรียญเป็นคลิปวิดีโอที่ค่อนข้างสั้นกันเลยทีเดียวอ่ะเหรียญนี้เหรียญละสองร้อยบาทโอเคเนาะวางไว้ ทวนเล็กน้อยเหรียญนี้สี่ร้อยเหรียญนี้ห้าร้อยเหรียญนี้สามร้อยห้าสิบ เหรียญตรงนี้เท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบใช่ไหมอ่ะสองร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยหนึ่งอ่ะประมาณนะฮะหลักๆ เอฟ ซี ฮะใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็เหรียญละห้าบาทเนาะอันนี้เป็นชุดชุดละหกสิบบาทเรียงพศสามพศ เอฟ ซี ฮะอ่าแล้วก็มามาสตางค์รูนิเกิลสิบสตางค์ เอฟ ซี ฮะสองสี่หกสามเหรียญละยี่สิบบาทสองสี่หกสี่เหรียญละยี่สิบบาทแล้วก็สตางค์รูทองแดงเหรียญละสิบแปดบาท เอฟ ซี ฮะพ่อปาบอกเลยนะสตางค์รูทองแดงในครบทุกราชการเนี่ย จำนวนมากกว่าสิบสตางค์และห้าสตางค์โอกาสหน้าเดี๋ยวปอปานำข้อมูลแล้ว โอ้โหการจะนำมาแบ่งปันครบชุดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ว่าราคาแพง เอฟ ซี ปอปาบอกเลยนะฮะโอเคเนาะอ่ะจบตรงนี้แล้วก็ขยับมาฮะชุดละสามร้อยบาทเหรียญละสี่สิบบาทชุดละสี่ร้อยชุดละสามร้อยห้าสิบใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะหนึ่งบาทที่ลึกเหรียญละสิบบาทเท่านั้นเองโอเคนะฮะแล้วก็มาชุดสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสภาพผ่านการใช้งานชุดเล็ก เอฟ ซี ฮะชุดละสิบบาทเท่านั้นเองโอเคเนาะชุดละสิบบาทแล้วด้านบนฮะเหรียญละหนึ่งบาทก็ลองดูกันก่อนเดี๋ยวสภาพแบบนี้แอดมินจะแจ้งนะใครที่ต้องการส่งเหรียญเหล่านี้มาเดี๋ยวให้แอดมินก็แจ้งแบบนี้อนาคตที่จะแลกเท่าหน้าเหรียญค่อนข้างจะมีเยอะแล้วฉะนั้นปอปาย้ำแอดมินแล้วว่าเหรียญมีคราบต่อไปเนี่ย อันตรายสำหรับซื้อขายในวงการเหรียญบ้านเราแล้วล่ะโอเคเนาะเนื้อทองเหลืองเขารักษายาก เอฟ ซี นะฉะนั้นเหรียญที่สวยสุดจริงๆเนี่ยนักสะสมก็จึงจะนิยมเนี่ยเห็นไหมปอปาขายออกเหรียญละสองบาทเท่านั้นเองนะโอเคเนาะเอาละ เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายสำหรับ อี พี ปอปามาขายเหรียญในวันที่ห้าเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี พี ที่สองร้อยยี่สิบหก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไปในคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ เอฟ ซี คลิปนี้ สวัสดีครับเจ็บคอ